อะไรอ่ะโอ้โห วันนี้ผมขนลุก
ไม่รู้เนี่ย
ดันมีความรู้สึกแล้วทุกคนถ้ามันเกิดอะไรแบบเนี้ย เฮ้ยใครเคาะ ใครเคาะ
เฮ้ยเมื่อกี้มีเสียง นี่คือล่าผีเฮี้ยนครับเขาตั้งชื่อคลิปนี้ว่าตัวตายตัวแทนผีภาค2ครับผม วันที่4เดือน8สถานที่แห่งนี้ครับเป็นตึกร้างที่เคยมีอดีตสามี สังหารภรรยาคาห้องครับมีเสียงผู้หญิงร้องทุกค่ำคืนจนต้องย้ายออกกันเป็นตึกร้างเลย หลังจากนั้นมีรปภ.ที่มาเฝ้าตึกเนี่ยก็ตกลงมาตายในจุดเดียวกัน ถึง2คนเลยครับ โอ้จนเจ้าของตึกไม่กล้าส่งใครมาเฝ้าอีกเลยกลัวจะมีคนมาเสียชีวิตอีกเลยสั่งปิดตาย และล้างจนถึงทุกวันนี้ และคุณทักกับคุณนัทมาล่าให้พวกเราได้รับชมกันครับผม
เสียง ตะโพนตะติ่งเทง
โอ้โห
นี่เสียง
นี่ตึกร้างเหรอเนี่ย
มีเสียงมีเสียงร้องออกมาเลยทุกคน
ตึกมันเริ่มเลย
เฮ้ยเอามึงไปเอามึงหายใจออกอ่ะโหตกใจเลย คุณนึกว่าอะไรฟูดฟาดฟูดฟาด
ระแวงกัน
ทักไปไหว้ดิ
โอ้ยตึกร้าง
ก่อนนะเดี๋ยวทักไหว้เรา
ใหญ่ขนาดนี้น่าเสียดาย
เสียงคนเดินอะเสียงคนเดินทางนู้นอะ เสียงคนเดินทุกคนครับ วันนี้ได้เจอดีแน่ดูแล้ว แต่จะเจอแบบไหนเท่านั้นแหละ เช็ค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  เช็คเช็คนะ เช็ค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 ทักเอาวอลนี่ขึ้นไป
คุณชานนท์ไม่เอาไม่พูดอย่างนั้นสิ
กดสิพี่กดสิ
เดี๋ยวไม่ให้เอามาออกแล้วนะไอตัวเนี้ย
อะไรอ่ะ ขึ้นแทรกนะไม่เป็นไรช่างมัน เช็คเช็คโอเคเอาตัวนี้ไปฮะ
เมื่อกี้ไม่ใช่ยามนะทุกคน น่าจะขึ้น
อุ้ย
มันเป็นอย่างที่เขาบอกจริงๆว่ะ
พี่ไม่ทักไม่มันอาจจะเป็นคลื่นคนอื่นแทรกก็ได้มันไม่ใช่อ่ะอ๋อบอกเหยียบเบรกตลอดเลยอะไรวะ ไม่ใช่แล้ว
ไหนแบบนี้ก็บอกให้ขึ้นแทรกพี่ลองเปลี่ยนขึ้นนะ
เอาเปลี่ยนขึ้นนะ50นะโอเคช่างมัน
มีใครเดินด้านหน้าไหมครับ
ขึ้นไปไป
เฮ้ย พี่เสียงเดิม
ไปทัก
สองรอบแล้วดิ ออกไปก่อนเพื่อความปลอดภัย
คลิปนี้เป็นปี 65นะครับเป็นปี65
เสียง
ชั้นไหนชั้นสองวะ
ชั้นสองเฮ้ยอันนี้ถ้านับมันก็ชั้น
ไปครั้งก่อนทุกคน เมื่อวานซืนนี่ที่เรามาอุ้ยไม่อยากตกใจทั้งอย่าง
โอ้นั่นเลย นั่นเลยใช่เลย
ทั้งจะทำแบบนี้ดิตกใจ
ชัดเลย
แค่ฉายไฟมึงตกใจโอ้โห เดี๋ยวตั้งกล้องพิสูจน์เลย ขอก่อนเลย
อ๋ออันนี้
เปิดฉากด้วยการตั้งกล้องไปเลย
ตั้ง
ดีไหมทัก
โคตรพีคเลยตั้งกล้องอ่ะ
ให้เห็นทั้งหน้าให้เห็นด้วยเดี๋ยวเรานั่งนี่เลยให้เห็นนี่ด้วย
เขาก่อนเราอยู่
สถานที่ร้างใน
อ่าฮะ
ทักยืน
ตำนานเหรอ มันเป็นตำนานแล้วเหรอ เฮ้ยหรือว่าที่ออกข่าววะ คลิปนี้ปะ ที่ออกข่าวว่ามีมือจะมาจับไหล่อ่ะ
สื่อสารกันทุกคน
มันจะวิ่งมาหาเราไหม
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เยี่ยมมากเลย
อะไรอ่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห ขนลุกสู้เลยว่ะ
เสียง พี่เสียงอะไรอ่ะ
อุ้ยบ้า
พี่
ออกข่าวด้วย
ชัก เสียงจะทัก
วันนี้ผมขนลุก
ได้ยินเสียงปะ
ออกมาสื่อสารเลยครับ
ทุกคนได้ยินเสียงเรื่องพึ่มปะ ไม่ใช่นี่พุทธพี่อยู่ตรงนี้
อะไรทุก คนเห็น มือร่วงเหรอ มันไม่ได้เหมือนมือเลยนะ
อะไรกันพึบวะ
ผมว่ามันเหมือน ร่วงมาทั้งตัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวไอ้ทักเหมือนคนโดดตึก เขาบอกเสียงเหมือนคนโดดตึก
โอ้ย
โดดตึกไม่มีอะทุกคน
ไหนตรงไหน
ช็อตเมื่อกี้โคต
เขาบอกคนโดดตึกเฮ้ยทุกคนทำเป็นเล่นนะ
รน่ากลัวเลยอะ
ไม่เอานะ
จะบ้า
ช็อตเมื่อกี้คือแบบ
ไหนพี่มีคนไหมนะ
ไม่ได้อะว่าไม่ไหวเลยอะคือแบบ <laughs> โคตรน่ากลัว
ชุดสีดำเฮ้ยทุกคนมันใช้ขนาด คนโดน
มึงจะไปไหนอะ
ไปดูข้างล่าง คนลุกว่ะทุกคน ลงไปดูดิ
บอกเลยว่าแค่ช็อตเมื่อกี้ช็อตเดียวคลิปนี้ก็ MVP ละ บอกเลย
ไหนวะ
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลย
ใจคอไม่ดีแล้ว
ตรงไหนทุกคน
อื้อหือ
ทุกครั้งที่ทุกคนพูดเขาจะคือแบบ ไม่รู้เลยเหมือนเห็น
นัดมีความรู้สึกแล้วทุกคนถ้ามันเกิดอะไรแบบเนี้ย คนมันลุกผิดปกติอ่ะ
ได้เวลาของเขางี้ปะ ได้เวลาของเขาเขา
ขึ้นไปใหม่ปะ
พูดไม่ได้
ขึ้นไปเถอะ
ก็โดด
เดี๋ยว
แล้วบังเอิญกล้องมาเป็นถ่ายติดอีกอะ
เมื่อกี้อาจจะโดดจากชั้น6ก็ได้อย่าคิดในแง่ดีไว้
โอ้โห
ไม่มีอะดิ ได้เห็นได้เจอก็โอเคแล้ว
เดี๋ยว VAR ตอนท้ายครับ
นี่มองแค่นี้ก็
ช็อตเมื่อกี้ต้องเอาฮะ
เดี๋ยวพวกชะโงกลงมาแล้วพี่
พี่เขาบอกเสียงดังตุ๊บเลย ที่เราได้ยินน่ะตุ๊บ
โอ้ ใช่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  รู้ว่าเสียงนั้นวะ
เฮ้ ยแต่เสียงตุ๊บผมไม่ได้ยินนะ
เสียงที่ได้ยินอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เอ้า
my god
ในห้อง
อะไรอ่ะ ไปดูนั่นดิ ไปสิ เชื่อกูยังมึงเชื่อกูยังครับมึงเชื่อกูยังมาแล้วมึงเชื่อกูหรือยัง
มาแล้วมาแล้ว
ค่อยๆไปเปิดค่อยๆไปเปิด เฮ้ย เฮ้ยใครเคาะฮะใครเคาะ ไฟฉายร่วงนะ
โอ้ยโทษ
ใครเคาะใครอ่ะ
พี่ ไม่ดีไม่ดีแล้ว
โอ้ย
พูดช้าๆก็ไม่ได้มึงอะ ไม่ใช่ใช่ป่ะพี่ ไม่ใช่ใช่ป่ะ ถามว่าจะมาสื่อสารจริงๆแล้วก็
พี่ยามครับ มันได้เวลาของพี่ยามหรือเปล่าครับที่พี่ยามต้องมากระโดดซ้ำๆซากๆแบบนี้ครับ
ไหนเห็นว่า
โอ้โหตกใจ
วอใช้ได้อยู่ปะ
ตัวเทน้ำไหมครับ
เรียกเลย
ลงยางวสอง
สูปีนานังไปเลยทัก
สุปีนา
เอางั้น
เอาเลย
นังเอาไม่ได้
สูปีนานังไปเลย
ยินมานานแล้ว
สุปินานัง
สวัสดี
สุปินานัง
เอ้ยเอาแล้วคาถานี้
ชั้นนี้เหรอ
ไม่ได้ยินมานาน
ชั้นนี้ตอนที่เรายืนเป็นชั้นที่ 3นะทุกคนนะชั้นที่เขาบอกว่ายามทั้งสองกระโดดบนชั้นนี้แหละลงไปด้านล่างฮะส่องไฟลงไปทัก
ที่น่าจะเป็นชั้นที่โดด ใช่
นายขอใช้ไฟเขียวนะแต่เห็นอะไรชัดๆหน่อย
เดี๋ยวบอกว่ามาอีกรอบนะเว้ย
เดินไป ตอนนี้ต้องทักพูดผ่านวอนะวออยู่ด้านล่างนั่นตรงหน้าห้องยามนะครับทุกคน
จิเจรุนิ
คือเรียกผ่านเลยทุกคนให้ยามมาที่นี่
สัมภเวสีจุตินัง สัมภเวสีจุตินัง
เดินไปทักเรื่อยๆเดินไปเดินไปไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราลงข้างนู้นแล้วเราไปตั้งกล้องที่เดิม
อย่าลืมอย่าลืม เฮ้ยพี่
เฮ้ยทุกคนมีทุกคนได้ยินเสียงวอไหม
ไฟเขียวขึ้นทุกคนนี่ โอ้ยขนลุกเลยอะ
ทุกคนไฟเขียวขึ้นทักไฟกัน
โอ้โทษ
แต่ไม่พูดอะไรพี่ ทักเอามือออกถือแบบนี้เลยว่าเราไม่ได้กดอะไรทุกคนดู
โอ้จะกดอะไรไงแล้ว กดไปแล้ว ขนลุกไปแล้วไม่รอใครเลย พี่
ลุย เดี๋ยวไปตั้งกล้องชั้น2ให้ทุกคน
อะไรกันนะพี่
ของไหว้ได้ปะ เครื่องบินนะทุกคน เสียวจังเลย ทัก
เฮ้ยเมื่อกี้มีเสียง
เสียง
เสียงจากไหน
อุ้ย
ทักอย่าวิ่งทำไมทักมานี่ทัก
มึงวิ่งก่อนเลยมึงวิ่งก่อนเลยนัดมึงวิ่งก่อนเลย
คลิปนี้ไม่รู้ใครรู้สึกเหมือนผมป่ะว่า
มึงได้ยินเสียง
มันกดดัน รู้สึกว่าแบบมันกดดันมากเลยอะ
น่าแสบคอเลยทุกคนนะ
พี่ยามวสอง
เรียกไป
เมื่อกี้เสียงใครพี่ ถามแล้วก็ขนลุกเอง พี่ยามวสอง
แหมไปเคาะทำหาอะไรล่ะ อุ้ย
เฮ้ยรองเท้า
ชัดเจน ดู พี่
โอ้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ข้างเดียวกัน ถ้าจำได้ว่าไอ้ข้างเนี้ยถ้าหยิบอยู่ไอ้ข้างก่อนอะ
กระโดดลงมาเลยเหรอโลนี่เหรอ อีแตะมาไงวะนะ
สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นะใช้วิจารณญาณนะทุกคนนะบังเอิญทุกอย่างไปได้หมด ทุกคนนัดมันทักไหม นะครับวันนี้กับ location นี้นะที่ยามทั้งสองเสียชีวิตนะครับซ้ำซ้อนกับหญิงสาวที่เสียชีวิตในห้อง แต่วันนี้เจอเรื่องราวแปลกๆฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับ
โอ้ย
ออกครับ พรุ่งนี้เจอกันล่าผีครับสวัสดีครับ
โอเคครับทุกคนโอ้ย นี่แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับเนี่ยทุกคน นี่แค่บางส่วน ที่พวกเราได้พบกับคลิปนี้ครับตัวตายตัวแทนผีภาค2ครับผมเมื่อปี65ทุกคนโอ้โหมือผม สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม และนี่คือช็อต MVP ของคลิปนี้ครับ ไหนที่โอ้โห คลิปนี้โอ้ my god เดี๋ยวผมต้อง โอ้เป็นเสียงลงหลังคาเหรอโอ้คลิปนี้ตบมือครับ คลิปนี้ต้องตบมือเพราะว่า หล่อสุดๆครับผม คลิปนี้เป็นการ ฆ่าตัวตายของยาม2คนครับมาตายในจุดเดียวกัน แล้วเป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ครับ เป็นยามที่มาทำอะไรซ้ำๆอย่างความเชื่อของคนไทยเราการฆ่าตัวตายจะทำแบบนี้ซ้ำๆจนกว่าจะหมดเวรครับคิดหน้าคิดหลังก่อนนะครับผมการฆ่าตัวตายไม่ใช่คือการหนีปัญหานะครับแต่มันคือการสร้างปัญหาขึ้นมาใหม่ กับอีกโลกหนึ่งครับ อย่าคิดเชียว ทุกปัญหาจะมีทางออกเสมอ มันอยู่ที่เวลาครับ ขอบคุณคลิปจากล่าผีเฮียนครับผม จบแล้วครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะนำความคิดเห็นหรือข้อติติงมาปรับปรุงครับยังไงต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยครับที่รับชมคลิปจนถึงคลิปสุดท้ายครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องเบิร์ดพาหลอนด้วยนะครับอย่าลืมเบิร์ดพาหลอน2ด้วยนะครับเป็นการ battle คลิปไทยกับต่างชาติครับทุกคนสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือไลฟ์สดของผมทุกวันจันทร์อังคารพฤหัสครับเวลา 20:00 นจบเมื่อไหร่ไม่รู้มาสนุกด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ